แฮมแฮมสวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว SevenKnights REBIRTH ทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ครับทุกคนเราจะมาแชร์ทีมนะครับในการตีตัวของโอป้าแทโอนะฮะซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยการที่จะผ่าน phase ไป phase สองเนี่ยยากพอสมควร <laughs> ผมลองแล้วไม่ไหวจริงๆครับแต่วันนี้จะมาแชร์แนวทางว่าเอ้ยผมใช้ตัวละครอะไรในทีมแรกทีมสองและที่สำคัญคือมันมี mechanic อะไรบ้างนะครับผมสำหรับคนที่แบบเป็นสายฟรีงบน้อยที่เราต้องรู้ว่ามันมีตัวอะไรแทนอะไรด้วยนั่นนี่นะครับผมมันลง detail อยู่พอสมควรนะครับใครที่ชอบฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะฮะแล้วก็ฝากไว้ด้วยกับสปอนเซอร์โนหนึ่งของเราครับใครที่สนใจเติมเกม Seven Knights ถูกกว่าเติมเองนี่แหละครับผม OverTopup ลิงก์อยู่ข้างล่างนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บโอเคมาเริ่มกันนะครับ ตัวละครอย่างแทโอนะครับผมก็เป็นบอส <coughs> จริงๆอ่ะบอสมันจะมีหน้าตาอยู่ประมาณสี่ตัวก็จะเป็นตัวของคาม่านะครับผมอ่าคาม่านะครับแล้วก็จะเป็นตัวของยอนจีนะเออยอนฮีคายแล้วก็จะเป็นแทโอนะครับซึ่งอันเนี้ยในการตีของแต่ละกิลด์นะครับเพื่อนๆเราอาจจะแบ่งหน้าที่ว่าเอ้ยเราถนัดด้านนี้นะเราแบบเก่งบอสนี้นะก็แบ่งหน้าที่กันตีกันไปนะครับเพราะว่าสุดท้ายเราก็ต้องใช้ตัวของคะแนนรวมอยู่ดีนั่นเองนะครับผมอ่าประมาณนั้นละกันเนาะมันจะมีคะแนนรวมเห็นไหมตรงนี้ว่าหนึ่งร้อยล้านนะครับผมอ่าทับหนึ่งร้อยล้านเนี่ยมันก็จะมีของรางวัลให้นะครับผมอ่ะประมาณนี้ อันนี้เป็นรางวัลส่วนตัวนะครับนี่เป็นรางวัลส่วนตัวที่ผมได้มานะครับ damage ผมยังไม่ค่อยเยอะมากสักเท่าไหร่เนี่ยอันนี้รางวัลส่วนตัวนะครับเพื่อนๆต่อไปครับผมก็คือในเรื่องของรางวัลอันดับนะครับรางวัลอันดับก็จะประมาณนี้เลยนะฮะนี่อ่าถ้าเป็นตัวของ <coughs> อันดับเจ็ดสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผมอ่ะก็พยายามหากิลที่ Active Active หน่อยช่วยช่วยคุณได้เยอะนะครับแต่กิลผมเนี่ยสายฟรีสปอร์ตเลยนั่นเองนะครับทุกคน <laughs> เดี๋ยวไอ้คอนเทนต์เนี่ยผมว่ามันไม่ได้ยากมากเดี๋ยวค่อยๆจูนกันไปน่าจะได้นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึง mechanic ของตัวแทโอกันก่อนว่าแทโอเนี่ยมันมี mechanic อะไรยังไงบ้างนะครับผม สิ่งที่ต้องการเลยอ่ะเดี๋ยวพูดถึงแทโอก่อนเนาะตัวแทโอนะครับจะมีเกี่ยวกับเรื่องของการลด turn buff นะครับผมอ่ะทำให้แบบสมมติเราสร้าง buff ฟ้าสามอันเวลามันโดนลด turn จากสามอันจากสาม turn ก็จะเหลือแบบสอง turn หนึ่ง turn อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นเนี่ย skill ของการลด turn เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ารำคาญมากกด skill ดีๆจะช่วยได้เยอะนะครับแล้วก็แทโอใน phase แรกอ่ะตีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ phase สองเนี่ยเจ็บจริงนะครับผมอ่ะตัวของ phase แรกเนี่ย เอ ที เค สี่พันสองร้อยครับเลือดล้านหนึ่งนะครับไม่ไม่ได้แบบหวือหวามากนะครับผมอ่ะต่อไปครับ phase สอง phase สองเนี่ย เอ ที เค สี่พันแปดร้อยนะครับถือว่าเยอะขึ้นนะครับแล้วก็เลือดห้าล้านนะครับทุกคนนะโอ้โหกูตีไงตายวะนั่นฮัลโหลชีวิตอืมแล้วก็กลยุทธ์นะครับอ่ะเรามาอ่านข้างล่างครับเขาบอกว่าตัวของแทโอเนี่ยจะมีในเรื่องของการลดทอนกายภาพนะครับแล้วก็จะเป็นการลดทอนการโจมตีเนี่ย สองถึงห้า เป้าหมายครับดังนั้นเนี่ยจะเป็นการถ้าต้องการทำ damage กับแทโอเนี่ยพยายามนะครับผมใช้ในเรื่องของตัวละครที่เป็น damage เวทนะครับที่โจมตีเป้าเดี่ยวนะครับผมอ่ะก็จะมี fix ก็คือจะเป็นยูรินะครับผมจะเป็นปาสคานะครับจะเป็นตัวของเดซี่นะครับผมประมาณนั้นแต่ส่วนตัวผมแนะนำนะครับว่าควรจะเป็นตัวของยูริกับตัวของปาสคาจะดูดีกว่านั่นเองนะครับเพราะว่าตัวของยูริเนี่ยมันมีการแปะเผาไหม้แล้วก็ตี damage เป้าเดี่ยวที่แรงมากๆนะครับผมแล้วก็ตัวของ ยูริเนี่ยเวลาที่ศัตรูติดเผาไหม้เนี่ยมันทำ damage เพิ่มเติมด้วยนะครับทำให้ตัวของ damage ของ skill ที่สองเนี่ยโคตรแรงเลยทุกคนแรงแบบแรงมากนะฮะเออประมาณนั้นละกันเนาะทีนี้ตัวของยูริเนี่ยมันมีตัวของ passive เพิ่มอัตราติด critical ให้มันด้วยทำให้ตัวของยูริเนี่ยทำของโคตรง่ายเลยนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นละกันเนาะอ่ะอันนี้ตำแหน่งของ damage นั่นเองนะฮะอืมต่อไปนะผมตัวของดันบอสเนี่ยมันจะต้องมีการเกาะแตกเพื่อที่จะทำให้เรา boost damage ได้แรงขึ้นนั่นเองนะฮะตัวเกาะแตกในเกมนี้จริงๆก็จะมีตัวของเอเรียนะครับเอเรียเนี่ยเป็นการเกาะแตกหมู่เนาะซึ่งสามารถใช้เอเรียได้นะครับผมเอเรียเกาะแตกได้ใครที่ไม่มีมิกิตวานเนซ่าใช้ตัวของเอเรียได้นะครับผมแล้วก็ลีน่าลีน่าจะมี skill ในการเกาะแตกจาก skill ที่สองนะครับผมอ่ะอันนี้ก็ใช้แทนได้เหมือนกันสำหรับคนที่ไม่มีตัวของบิกิตแล้วก็วานิซ่านะครับผมอ่ะประมาณนั้นละกันเนาะก็แต่ยืนพื้นนะแนะนำว่ามีเอเรียเอเรียกับลีน่าทุกคนน่าจะมีกันถ้าเป็นใครที่เป็นสายเติมประมาณหนึ่งนะแบบเติมแบบสามสิบห้าก็น่าจะมีลีน่าแหละนะครับผมอ่ะสายฟรีก็จะมีเอเรียกันสองตัวนี้ผมว่าหาง่ายนะครับผมอ่ะต่อไปครับผม อีกตัวหนึ่งก็คือตัวของเวทเบาบางนะครับผมเวทเบาบางเนี่ยผมเชียร์เป็นวิตอเรียนะหาง่ายทำง่ายด้วยวิตอเรียเนี่ยจะมีตัวของ skill หนึ่งอ่ะมันทำให้เวทเบาบางนะครับผมทำให้เวลาเราตีเวทเนี่ยแรงขึ้นนะครับแล้วก็จะเป็นเอสปาร่านะครับผมในการตีนะครับผมแล้วก็เกิดเวทเบาบางได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนมิโฮถ้าใครมีก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่ามิโฮก็สามารถตีแล้วก็เกิดเวทเบาบางได้เหมือนกันนะอันนี้เพื่อนๆจะใช้ตัวไหนก็ได้หมดเลยแต่ผมไม่มีมิโฮนะฮะเออต่อไปครับตัวขจัด buff จังหวะของตัวของแทโอนะครับผมจะมีที่เวลาที่เราฆ่าแทโอตุยไปแล้วเนี่ยมันจะมีการอมตะอยู่บนหัวมันเราจะต้องมีการขจัด buff อย่างตัวโจ๊กเกอร์นะครับผมหรือจะเป็นตัวของบิกิตนะครับผมแต่ส่วนมากอันนี้พูดกันภาพรวมเลยแล้วกันนะใน phase ที่สองเนี่ยโอกาสที่เราจะไปแบบฆ่าบอสตายเนี่ยใน ในเลือดที่แบบห้าล้านอ่ะมันยากมากครับดังนั้นเนี่ยเอา phase แรกก่อน phase แรกผมแนะนำเป็นบิกิตเลยนะครับบิกิตจะมี skill สองที่สามารถถอน buff ได้นั่นเองนะฮะดังนั้นนะครับผมตัวของด่าน phase แรกเนี่ยผมก็จะเล่น boost damage นั่นเองนะครับอ่ะ phase แรกมีอะไรนะครับผมอ่ะ phase แรกของเราก็จะมีตัวของบิกิตนะครับในการ boost damage ตีบอสแรงขึ้นแล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของแบบการเกาะแตกได้นะครับผมอ่ะอันนี้บิกิตเนาะก็เหมือนเดิมครับใส่ของทำให้ตัวบิกิตถึกๆทนๆนะฮะง่ายๆแค่นี้เลยนะจ๊ะอืม ต่อไปครับตำแหน่งวิตอเรียวิตอเรียเนี่ยคุณจะใช้ตัวเอสปาด้าก็ได้เหมือนกันนะครับผมอ่ะอันนี้คือแล้วแต่เลยนะครับผมอ่ะเอสปาด้าก็ได้อย่างเงี้ยนะครับผมแต่เอสปาด้าของผมมัน แต่แต่พูดกันตรงๆคือคือมันบางอะทุกคนมันบางมากครับผมอ่ะตรงนี้นะครับมันบางเกินนะผมก็รู้สึกว่าใช้ใช้วิตอเรียน่าจะดูดีกว่านะครับเพราะเรา build stat มาถึกแล้วเงี้ยเออลองตัวเอสปาด้าไปยืนหน้าแล้วไม่ไหวว่ะแม่งแตก <laughs> ก็เลยใช้ตัวของวิตอเรียมานั่นเองนะครับต่อไปครับเอเอ่อคิริเอลคิริเอลเนี่ยถามว่าจำเป็นต้องมีไหมจริงๆต้องบอกก่อนว่า ไม่มีก็ได้แต่ว่าคิริเอลผมเอามา boost damage นะครับคิริเอลอ่ะจะมีตัวของเพิ่มปริมาณความเสียหายเวท สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราเนี่ยทำ damage ได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวของคิริเอลเนี่ยมันสามารถที่จะเอาตัวรอดได้ง่ายนะครับผมมันมีอำนาจนะครับทำให้ตัวของคิริเอลถึกมากๆนั่นเองนะครับอืมต่อไปครับลูซี่ครับลูซี่ผมเอามา heal นะครับเอามา heal แล้วก็ลด cooldown แถวหลังนะครับทำให้ตัวของปัสคาลดได้ฉีทีทีนั่นเองนะครับอืมประมาณนี้นี่ก็เล่นประมาณนี้เลยครับของอ่า ต่อไปครับผมก็คือตัวปาสคาอันนี้พระเอกของงานเนาะพัดปาสคาเนี่ยทำ damage แรงๆเลยถ้าใครที่ทำ ซี หก ได้จะดีมากนะผมแต่ถ้าเป็น ซี สอง จะเหนื่อยหน่อยนะครับผมอ่ะประมาณนี้เนี่ยในการ preset skill ครับเราจะให้ตัวของวิกตอร์ยิงล่างก่อนเพราะว่าบอสอะมันจะ skill แบบลดลด turn buff นะครับอ่ะพอมาลด turn buff เสร็จปั๊บเนี่ยเวลาที่เรา buff เนี่ยมันจะแบบเหมือนคล้ายๆทำให้ตัวของ turn เราเสียไปนะครับแบบไอ้ turn buff ของเรามันเสียไปดังนั้นอ่ะยิงล่างก่อนล่างแล้วค่อย buff ล่างเสร็จ buff buff แล้วก็ให้ตัวของปาร์คาได้ยิงนั่นเองนะครับมันจะ boost damage ได้ดีกว่าเราไม่ต้องไปพูดถึงทีมสองเยอะนะเอาทีมแรกให้รอดก่อนทุกคนไปเริ่มกันนะครับอันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการทดลองนะครับผมอ่ะไม่ได้เสียแต้มนะครับผมอ่ะ มาดูกันนะครับโอ้แทโอโคตรเท่เลยว่ะไอ้หนุ่ม มาครับผมอ่ะลด turn ครับเห็นไหมนี่เออแบบเวทเบาบางครับผมเวทเบาบางไป อ่าเวทเบาบางไปแล้วแทโอมันจะฟันครับเนี่ยเห็นไหมมันจะฟันลด turn buff เราแล้วทีนี้เราก็ buff ครับให้บิกิตกับวิกตอเรีย buff อ่าบิกิตกับวิกตอเรีย buff ครับแล้วก็ให้ใช้ตัวของปาสคาฉีดเลย buff เสร็จฉีดยาวๆรัวๆครับผมอืมแต่ cooldown มัน skill เร็วมากนะครับผมดังนั้นเราโอกาสได้ฉีดของเราเนี่ยไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ อ่าอันนี้ผม buff ทุกสิ่งทุกอย่างให้แล้วนะครับผมเออ ก็ที่เหลือก็จะเป็นหน้าที่ของตัวปัสคาเราได้ตีแล้วผม อ่ะมา โอเคปัสคาจะได้ฉีดอยู่ประมาณสองฉีดนี่แหละเพื่อนๆเออ แกงดาฟาดฟันเออเนี่ยมา โอเคมี skill ครับ <coughs> อ่าทีนี้ตัวของแบบแทโอมันจะลด turn buff เราแล้ว เห็นไหมมันจะลด turn buff เราชึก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 นี่ไหม turn buff เราก็จะหายไปบนหัวครับแต่ว่าเราจะมี buff buff ตีบอสแรงขึ้นอยู่นะครับเห็นไหมเออ นี่ประมาณนี้ครับผมก็ถือว่าไม่ได้แย่ไม่ได้แย่นะครับผมต่อไปครับผม อันนี้จะฮิวก่อนก็ได้หรือจะให้ตัวของเอ่อคิริเอลทำ damage ก็ได้ครับแล้วแต่เรา นี่ผมให้คิริเอลทำ damage ครับเนี่ยแรงนะครับคิริเอลทำ damage แรงอยู่ทีนี้ผมก็จะเหมือนคล้ายๆกับว่าให้ปาร์คคารีหรือฮิวก็ได้ครับเออเราจะตายแล้วทุกคนดูดิ แทโอใครบอกว่าตีไม่แรงว่าตีแรงอยู่นะเนี่ยเออ <coughs> มาครับผมอันนี้ก็เหมือนเดิมครับ phase เดิมครับวน loop เขาเรียกว่า loop นรก โอเค ตีไป แต่โอก็จะฟันชึกชักชึกชักแบบนี้ครับแล้วเราก็ buff ครับ buff เลยครับ อืม buff เลย โอเค buff มาสวยๆครับ พายุทมินเอ๋ยโอเค buff มา อย่ามาเร่งซีเดี๋ยวก็ระเบิดสลอก อืม มาครับ แล้วก็ได้ฉีดครับต่อไปเราก็จะได้ฉีดแทโอไม่ทันนะครับแทโอไม่ทันนี่มันจะฟัน อืม มาครับตัวตัวของปาร์คคาเราก็จะได้ฉีด ตรงซีโร่ราบ ตั้มเป็นไงลั่นปะ damage แรงรุนแรงเร้าใจนะผม ก็มาลด turn buff ครับตึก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 โอเค เหมือนเดิมครับคิริเอลทำ damage ครับ มันมี turn อยู่ตรงข้างๆนะครับทุกคนสังเกต turn ดีๆนะครับผมไม่งั้นน่ะซวยได้เลยนะฮะ โอเค อือหือจะเจ็บชิบหายเลยเอาจริงฮิวก่อนดีกว่าไม่ไหวว่ะ <laughs> ไม่ใช่อะไรน่าจะตายเอาอะดิทุกคนจริงหลักๆคือจะตายเอาอะดิ <coughs> รีครับแล้วก็เวทเบาบางครับ โอเค ทันไหม โอเคครับ เวทบางเบาบางเสร็จเราฉีดเลยครับทุกคนไม่น่าทันแล้วเออเวทเบาบางเสร็จเราจะฉีดเลยครับน่าจะได้ล้านหนึ่งพอดี โอเคครับมาตีครับล้านหนึ่งพอดีเป๊ะ ปังเห็นไหมอุ้ยอีกนิดเดียวอ่ะ damage อีกนิดเดียว <laughs> อีกนิดเดียวจริงๆผมขาด damage แค่แค่ติ่งแมวอ่ะทุกคนโอ้โหเสียดายมากนะอันนี้แค่ wave แรกยังยากเลยนะเออแต่ว่าของคิริเอลจริงๆเราไม่จำเป็นต้องรีบกดก็ได้นะเพื่อนๆแต่ว่าอันนี้ผม boost damage มันเลยนะผมเออ อีกนิดเดียวจริงๆนะ damage หายไปนิดเดียวแบบแต่ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ ทีนี้เราจะไม่ boost damage ให้คิริเอลแล้วทุกคนเราเราเน้นแบบ เราเน้นปาร์คคารัวๆเลยทีเนี้ยอ่ะเลี้ยงปาร์คคาแบบแน่นๆเน้นๆครับเลี้ยงยังกับลูกอ่ะมาดิ buff มา สำเร็จ มาคิริเอลเราปล่อยเซอร์แล้วครับเราไม่เน้น damage คิริเอลละ <coughs> ตีครับสวย วิตอเรีย buff เออมาดิ แล้วก็ปาร์คคาได้ฉีดครับฉีดรีฉีด เออมาดิเติมครับแสนเก้าครับผมอันนี้คือ damage ผมเบานะแสนเก้าคือ full buff แล้วแสนเก้านี่เบามากนะ จริงปกติต้องสองแสนได้แล้วสองแสนบวกแล้ว โอเค แล้วก็ได้ฉีดต่อเนี่ยแทโอมาฟันอีกแล้วครับติ๊ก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  อาจจะเราจะมีบอสตีตีบอสแรงขึ้นอยู่นะครับเห็นไหมเรามีตีบอสแรงขึ้นอยู่ครับได้ฉีด โอเคครับเราฮิวเลยทีเนี้ยเราลดเชิญ cooldown เลยครับผมมา พายุทมินเอ๋ยมา ลด cooldown เลยครับผมช็อตนี้ โอเค รี skill เสร็จครับ รออีกรอบนึง รอ boost damage อีกรอบนึงครับ ลงโทษประหารรี skill ให้พร้อมครับ แต่โอจะมี skill วนครับ รอรอ skill บนมันมา โอเค โอเคมาครับคิริเอลลาก่อยนะลูกพ่อ <coughs> นี่ประมาณนี้ครับเราจะเล่นวน loop ครับเขาเรียกว่า loop นรกนะฮะ โอเคครับ buff มา สวยงามครับ สวยงามครับ buff มาครับพิกิต buff ครับแล้วก็เตรียมตัวแทงครับ เรา boost damage ทุกสิ่งทุกอย่างให้ให้ตัวของแบบเอ่อปาร์คคาเราหนักๆเลย โอเค โอเคมาครับ แล้วขอฉีดหน่อยเน้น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  เออมาครับแล้วเราก็จะได้ฉีดอีกรอบนึงอันนี้เขาเรียกว่า loop นรกนะทุกคนนะถ้าทำ loop นี้ได้คือ damage น่าจะนิ่งอยู่โอเคอันนี้มันจะเด้งโล่ตัวของอำนาจขึ้นมานะครับอ่าไม่ต้องกังวลมากนะครับผมไอตัวนี้มันมีการเอาตัวรอดเยอะอยู่แล้วนะครับ มาครับ turn รอบนี้ดูดีนะครับเพราะว่าเราทุ่มทุกอย่างให้ปาร์คคาลูกรักเราสุดๆนะฮะ ฉีด เออมาดิเอาล่ะครับร้อนร้อนแรงแล้วร้อนแรงแต่ใส่ไฟฟาด ร้อนแรงแล้วตอนนี้ร้อนแรงแล้ว หิวขึ้นมาสวยครับผม รีครับรีก่อนเลยรีก่อนเลยจังหวะนี้รีก่อนเลยอันนี้น่าจะพอล้านหนึ่งพอดีนะครับผมรีแล้วชัดซัดน่าจะได้เลยครับ รีแล้วน่าจะซัดน่าจะล้านหนึ่งพอดีไปครับทุกคนมา เอาละตอนนี้เรามาดูดีนะผมดูดีดูใจครับผมมาตาบโอ้เจ็บชิบหายเย็ดเป็ด ติดสีดไปล้านหนึ่ง อันนี้ล้านหนึ่งแล้วครับผมปังโอเค ลบเลยครับมันมีอมตะนะครับเห็นไหม เออมันมีอมตะแล้วก็บัฟดาบเราลบครับ เออเฮือเจ็บสัตว์ โอเคลบ มาแล้วโอเคก้าวเข้าสู่เฟสสองอย่างเต็มภาคภูมิครับเพื่อนๆมาแล้วฮะ ก้าวเข้าสู่เฟสสองอย่างเต็มภาคภูมิครับ มาครับปาด้าครับยิงข้างล่างก่อนเลยครับดอกแรก ดอกแรกได้เสียวดอกแรกได้เสียว นี่ครับ turn จบแล้วเรียบร้อยเห็นไหม มันได้เล่นเข้าแบบติ๋งแมวทุกคนเข้าใจคำว่าติ๋งแมวว่ามันนิดเดียวจริงๆอ่ะ <laughs> อ่ะประมาณนั้นผมว่าคิริโอ หน้าที่ของน้องยืนเฉยๆไปพอนะฮะให้ทุกอย่าง all in ที่ปาร์คคาเราจบแล้วนั่นเองนะผมเนี่ยมันอีกนิดเดียวนิดเดียวจริงๆก็ถ้าใครที่เป็นปาร์คคาซีผมว่าน่าจะง่ายขึ้นนะครับน่าจะง่ายขึ้นเยอะนะฮะอ่ะประมาณนี้นะครับผมอ่าทีเนี้ยอย่าไปบูลลี่คิริเอลนะครับมันเก่งอยู่นะอ่ะเอสปาด้าก็ประมาณนี้นะครับเปิดของให้ดูนะครับ อืม เฟสสองผมยังไม่ถึงอ่ะมันก็เลยแบบเหนื่อยๆหน่อยเพื่อนๆ เออเนี่ยประมาณนี้ครับผม ก็นะอย่าไปบูลลี่คิริเอลนะคิริเอลก็เล่นได้อยู่นะมันมีตัวที่เพิ่ม damage เวทป่าวะทุกคนดูดิ เพิ่ม damage เวทมีเปล่าถ้ามีเพิ่ม damage เวทก็น่าจะน่าจะใช้แทนได้อยู่นะคิดว่า เหมือนเดซี่จะดูดีกว่าเปล่าวะ <laughs> เดซี่ยี่สิบเอ็ดใช่ป่ะเดซี่ยี่สิบเอ็ดอันนี้เท่าไหร่ อันนี้อันนี้ อันนี้สิบเจ็ดเออดูดิเดซี่อันนี้ความเสียหาย อันนั้นเพิ่มความเสียหาย อันนี้เพิ่มพลังเวท อ๋ออันนี้เพิ่มความเสียหายเวทอ๋อมันเพิ่ม crit damage อืมอันนี้ก็น่าจะลั่นอยู่นะ เออไม่น่าจะมีตัวทับนะครับ อืมอืมไม่ไม่มีตัวทับอ่ะอันนี้แรงกว่าอันนี้แรงกว่า ก็วะน่าจะใช่น่าจะใช่ประมาณนี้นะครับเป็นไงบ้างทุกคนไม่ยากนะแต่ว่าถ้าซีสูงเนี่ยถ้าถ้าซีคุณสูงสูงเนี่ยมันมันผมว่ามันเล่นได้เว้ยเออแต่จังหวะของผมมันอาจจะยังไม่ได้เป๊ะมากสักเท่าไหร่ได้เรื่องได้เรื่องอยู่นะ